สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับไปที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับก็นั่นแหละนะครับสำหรับในชุดสรุปก็ยินดีด้วยนะครับก็เข้าไปในที่ใน26นะครับตรงๆเลยเน้นๆเลยนะสำหรับ FC ตัวยงนะครับแล้วก็ฟัน2วิ่งลูก2ตัวเดียวนะครับเนาะใครที่เป็น FC ตัวยงก็ยินดีด้วยเนาะได้ชุดน้อยๆเน้นๆนะครับเนาะดูใน YouTube ก็มีเข้านะก็ให้ไปนะครับเนาะก่อนจะไปดูในสรุปนี่ก็มาดูในสูตร3ตัวกันก่อนนะครับก็ทั้ง3สูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร2 5 2 1 9 2 แล้วก็ สูตร4 7 3นะโดยเฉพาะสูตรเนี้ย เข้ามา2งวดแล้วนะครับเนาะก็ถึงมันจะไม่เข้านะครับในที่ใน3ตัวนะก็ยังตัดเข้า2ตัวนะบางงวดก็ตัดเข้าล่าง มีในสูตรนี้นะมันพลิกกลับหัวนะ922มันออก226นะครับก็ยังตัดเข้า2112อยู่ในตรงนี้นะครับตัดเข้าล่างอีกแล้วเนาะงวดก่อนก็ตัดเข้าล่าง นะครับทั้ง2สูตรนะก็ สูตรไหนไม่เข้าก็ไม่ใช้แล้วเนาะ ถ้ามันไม่เข้าก็ไม่ใช้แล้วนะใน2สูตรนี้นะฮะก็เดี๋ยวมีสูตรใหม่เข้ามานะครับเนาะมาดูในสูตรแรกกันก่อนเลยสูตร252นะครับสำหรับในสูตรนี้ นะช่วงแรกๆที่ลงนี่ก็เข้าดีอยู่เนาะ หลังๆมาหลุดยาวยาวยาวเลยนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับหลักร้อย3กับ4ก็ไม่มีหลัก10 3กับ4ก็ไม่มานะครับไม่เข้าสักหลักเลยนะในงวดที่แล้วนี่ ในล่าสุดนะครับก็หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับจับ3ตัวเนาะในสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน7 7 1 0 7 1 1 7 2 0 7 2 1แล้วก็8 1 0 8 1 1นะฮะ820เนาะแล้วก็821นะครับอย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้าในงวดนี้ก็คงไม่ใช้แล้วเนาะนะครับเนาะ เพราะว่าหลุดมา3งวดแล้วเนาะ แต่หลุดมา 6-7 งวดก็มันยังเยอะอยู่นะแต่มันมาหลุดอีกนะเพราะว่ามันหลุดมาเยอะมันเพิ่งเข้าช่วงเดียวเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตร192นะสูตรนี้ก็เคยเข้า3ตัวมาอยู่ นะครับก็เหมือนกันนะกับในเมื่อกี้นี่ก็ยังมีหลักหน่วยที่มาอยู่เนาะ มาใน6นะครับ ก็แสดงว่านะครับในสูตรนี้เนาะ เดี๋ยวจะเน้นในหลักหน่วยนะเอาไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่งก็ได้นะครับล่าสุดนะฮะในหลักร้อยหลัก10หลักหน่วย หลักร้อยกับหลักหน่วยชนกันในที่ใน0ย้อนไปล่าสุดมีชน6ก็ไม่มา ชน2ก็ไม่มีนะครับชน3มันชน0นะฮะ หรือจะตัดออกไปเลยก็ได้นะครับที่มันชนกัน จับ3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ได้0 0 2 9 0 2 0 0 3 9 0 3 0 1 3 9 1 1 2 9เนาะ1 2 0 1 3 9แล้วก็1 3 0เนี่ย หรือจะตัดในชุดที่มันมี0ออกไปเลยก็ได้นะครับหรือจะตัดนี่20นี่20 10นี่เพราะว่าถ้ามัน ตัดมา2ตัวมันมาชนกันนี่มันไม่ค่อยออกนะครับมี10มี20นี่ มี12ด้วยนี่นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับในสูตร473นะในสูตรนี้ก็ตัดเข้ามานะครับ2งวดแล้วเนาะนะครับในงวดที่แล้ว ก็มา37นะฮะ หลักร้อย มา2มา1เนี่ยส่วนมากถ้ามันจะตัดเข้าเนี่ยตัดเข้าล่างนะครับ เนี่ยเคยเข้ามา2งวดติดอยู่ ก็แสดงว่าล่าสุดนี่มันจะหลุดนะสิ <laughs> เผื่อจะเข้านะครับเนาะก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจับ3ตัวนะครับก็จะได้นะครับในที่ใน8 8 9 2 8 9 3 8 0 2 8 0 3 9 9 2 9 9 3 9 0 2 9 0 3นะครับทั้ง3สูตรเลยนะฮะตัด2ตัวมาแล้วก็ชนกันในที่ใน2 0 2 0 2 0ชนกันเยอะๆแบบนี้ไม่ค่อยจะออกนะฮะหรือใครชอบก็นำไปซื้อแล้วกันมีชนตัวไหนอีก92เนาะ92 82ที่ชนกัน แต่0มาทั้ง3สูตรเลยเนาะ มาเยอะๆแบบนี้กลัวจะไม่มาจริงๆนะฮะถ้าไม่มาก็ตัดออกไปเลยแล้วกันแล้วก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะแล้วก็อาจจะลองนำมาเปรียบเทียบกันกับในตรงนี้ก็ได้ก็ขอให้โชคดีกับในชุดสรุปแล้วกันนะครับ
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะสำหรับในสูตรที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับแล้วก็จะมาดูนะฮะสำหรับในสรุปหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในวันนี้แล้วกันก็เข้าอีกแล้วนะในงวดก่อนก็เข้า 7337 รอบที่แล้วก็เข้านะครับ2662นะครับโดยเฉพาะ2งวดผ่านๆมาฟัน7ตัวเดียวฟัน2ตัวเดียวนะครับสำหรับใน FC ตัวยงนะครับเนาะอ่ะวันนี้นะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับก็ขอให้ถูกอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่5นะครับเนาะ ต้นเดือนงวดของวันพุธนะฮะพุธแรกของเดือนนะครับเนาะซึ่งวันนี้ให้เลขเด่นไปในที่ใน4นะครับ2 1 9เนาะก็ในงวดที่แล้วให้ไปในที่ใน5 3 2 6เนาะบางท่านก็นำเลขเด่น4ตัวนี้ไปนำไปสลับกันหรือว่าอาจจะนำ4ตัวนี้ไปสลับจับคู่กันเองเลยก็ได้นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีนะกับหวยลาวพัฒนาในวันนี้แล้วกันนะครับมาดูในชุดเด่นจับคู่กันนะครับสำหรับในชุดแรกนะฮะเป็น 4 2 4 8 4 6 4 9 4 3 แล้วก็ 4 1 นะครับเนาะหรือท่านไหนชอบในเด่น 4 ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้นะฮะแค่ในชุดนี้ก็ได้นะครับคนจะถูกเนาะไม่ต้องไปซื้อเยอะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ4 คู่6 คู่เด่น4นะครับต่อไปชุดเด่นอีกชุดหนึ่งก็จะไปในที่ในนะครับ18 17 18 16เผื่อ2มันจะยังเหลืออยู่นะฮะ27 23แล้วก็เลขเดิม26นะฮะ25ยังเหลือยังออก2วันติดได้เลยทำไม26จะออกอีกไม่ได้งวดก่อนออก26งวดนี้ก็ออก26อีกนะฮะเนาะ <laughs> เอาง่ายๆแบบนี้แหละนะฮะไม่ต้องไปนะครับจับไปหลายตัวนะซื้อเอาเลขเดิมนะฮะคิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิม ตัวกันนะครับนอกกันไว้ที่ใน91 95 96 97 93อันนี้เลขชอบนะฮะ85นะครับ ก็ ครั้งที่มันออก6ตัวแบบนี้นะครับหวยลาวเคยออกอยู่นะครับเนาะ หวยลาวเคยออก6ตัว นะครับ5 4 1นะครับ2 2 6อยู่นะ ออกนานมากแล้วนะครับที่หวยลาวออกแบบนี้แล้วก็มาออกอีกในงวดล่าสุดซึ่งในครั้งนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนี่มันจะออกในงวดถัดมามันออก95 95แล้วก็28เนาะในครั้งนั้นเนี่ยหรือมันอาจจะออก95เหมือนเดิมหรืออาจจะออก28เหมือนเดิมเหมือนในครั้งก่อนที่ออก6ตัวแบบนี้ มันเคยออกมาแล้ว6ตัวแบบนี้นะครับหวยลาว หรือจะสลับกัน9 2 9 8 5 2 5 8อยู่ในนี้ก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อเลขได้ก็ถึกนะฮะเนาะอันนั้นเป็นสถิตินะครับเนาะ ก็3ตัวนะฮะเป็น2 9 5 5 2 7นะครับแล้วก็3 9 3นะครับ ติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับใน3ตัวใน3ชุดแรกนะส่วนอีกชุดหนึ่งแล้วก็จะเป็นในที่ใน3 4 8 172เนาะแล้วก็794นะฮะ ก็3ตัว3ชุดติดไว้นะฮะติดไว้ได้น้อยนะครับพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูก3ตัวในงวดวันนี้นะฮะก็เป็นได้นะครับเนาะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตร3ตัวในก่อนหน้านี้ก็ได้หรือจะไปเปรียบเทียบกันกับในสถิติเลขที่ออกคล้ายๆกันนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกับหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในชุดสรุปกันไปแล้วก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันกับในนะครับสถิติเลขที่ออกในตรงนี้ก็ได้นะฮะเพราะว่าในงวดที่แล้วมันก็มี22มาด้วยเนาะมันออก226นะครับในตรงนี้ที่ผมให้เบิ้ลไปนะฮะก็เป็นออกเลขห่างนะครับเนาะแล้วก็ในสถิติในตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ ก็เลขมันออกคล้ายๆกันนะตั้งแต่ในที่ได้1 8ไปแล้วนะก็มักจะเอาเลขเด่นฝั่งเนี้ยมาออกในที่ในฝั่งนี้นะล่าสุดก็37นะครับแต่ในงวดที่แล้วรู้สึกว่าจะ ไม่มีนะฮะเนาะก็ผลออกไปใน54 5 4 1 2 2 6นะ แต่มันก็ยังมีเลขเด่นนะจากฝั่งนี้มาอยู่เนาะมี1นะครับแล้วก็มี6นะครับแต่จับคู่กันไม่ได้ในตรงนี้นะฮะ ล่าสุดในตรงนี้นะครับก็68 68ก็จะเป็นในที่ใน9 8 1 6 7 7มันก็วนกลับมา เหมือนเดิมนะในช่วงในก่อนหน้านี้นะครับ77หรือว่างวดนี้จะออกเบิ้ลไหม ก็ไม่แน่นะงวดก่อนไปเป็น22มันเคยออก22แล้วก็แบบเนี้ยมันเคยมาออกเบิ้ล22อยู่นะหรือว่าล่าสุดจะซื้อเอา22หรือจะนำสลับกันอยู่ในฝั่งนี้นะ ครั้งก่อนมา6มา6มา3มา1หลังๆนี้นะครับก็หลักแสน3งวดแล้วเนาะมา5มา3มา6เนาะหรือว่าล่าสุดจะเน้น9ก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับหรือจะมาเปรียบเทียบกันกับในตรงนี้อีกนะตรงนี้ก็คือจะเป็นในเลขที่ออก500นะครับ นั่นแหละนะก็ในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นที่5 4 1 2 2 6เนาะเนี่ยมันก็ยังมาในที่ใน22เหมือนกันอยู่ ส่วนในล่าสุดนะฮะถัดมาจากในตรงนี้ก็จะเป็นในที่ ตั้งแต่ ช่วงออกแรกๆเนาะ0 0 5 0 0แล้วก็3 0 2 0 4ถัดมาเนี่ยฮะก็จะเป็นนะครับในที่9 7 8 3 4 7นะครับนั่นแหละนะ ก็ถ้าดูตรงนี้แล้วนะครับมันก็ หลักร้อยเนาะเนี่ยตำแหน่งหลักร้อย จาก500เนี่ย ตำแหน่งหลักร้อยของในฝั่งนี้นะครับ5มา5 2มา2ล่าสุดก็ต้องเป็น3นะฮะตรงนี้ก็มี9อีกเหมือนกันเนาะ วิ่ง9วิ่ง3แล้วกันนะครับ9กับ3จะคู่กันกับในตัวไหนนะครับหรือจะนำสลับกันอยู่ในตรงนี้อาจจะเป็น97หรือ98หรือ93หรือ94นะฮะหรือจะเป็น3 3 4 3 7นะครับ39เนาะ นะฮะ เนี่ยหรือจะมาสลับกันอยู่ในตรงนี้ก็ได้เนาะ9 98 91 96 97ก็มี97นะเหมือนกันกับในตรงนี้เลย97กับ98 97 98นะหรือจะเน้น2คู่ เนาะเพราะว่ามันเคยสลับกันออกอยู่นะครับในตรงนี้นี่1 2นี่ก็มา1 2 2 5นี่ก็มา2 5 3 7นี่ก็มา3 7นะแต่ในครั้งก่อนนี่ไม่เข้านะฮะ เนี่ยล่าสุดหรือจะสลับในตรงนี้ คนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปนะที่ผมลงให้ไปในช่วงต้นคลิปนะครับก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ